สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ครัวก.ระกาถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีนะครับเป็นร้านอาหารป่าร้านเด็ดในย่านนี้เลย มีปลาแม่น้ำสดๆ ใหญ่ๆ มาทุกวันครับแล้วก็วัตถุดิบที่คออาหารป่าต้องห้ามพลาดเลยครับมีครบทุกอย่างทั้งเก้งกบนกปลาไหลหนูนาอึ่งไข่นะครับแล้วก็มีปลาแม่น้ำด้วยมีปลาเขื่อนนะครับมีกุ้งแม่น้ำก็มีนะกุ้งเผาอะไรพวกนี้ก็มีนะครับผมบรรยากาศร้านก็จะเป็นบ้านๆแบบนี้เลยนะที่นั่งก็จะมีแบบ open air แล้วก็มีห้องแอร์ด้วยหน้าร้านก็จะเป็นร้านผลไม้ที่พี่เจ้าของร้านเขาเอามาจากสวนของตัวเองครับมีสับปะรดอร่อยมากนี่พี่เขามาให้ชิมนะครับนี่คือสับปะรดบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับเป็นหนึ่งในสับปะรดที่ขึ้นชื่อที่สุดของไทยเลยนะครับมีรสชาติและกลิ่นเฉพาะตัวที่โดดเด่นมากหอมหวานฉ่ำอร่อยยันแกนกลางมาเลยครับหน้าร้านก็จะมีจำหน่ายด้วยนะครับส่วนเมนูอาหารนี่ครับเยอะแยะไปหมดเลยนะใครที่ชอบอาหารพื้นบ้านแกงไทยๆผัดเผ็ดต่างๆเนี่ยแนะนำเลยอร่อยทุกเมนูนะครับมีทั้งปลาเป็นกุ้งเป็นนะครับถ้ามีปลาตัวใหญ่ๆอย่างปลาค้าวปลาคังพวกนี้พี่เขาก็จะไปรับมาเองจากเขื่อนเลยนะครับแล้วก็มีเมนูเยอะมากครับอาหารทั่วๆไปก็มีเราก็สั่งเลยครับกำลังหิวๆมาเลยอย่างแรกที่ต้องมากินเลยก็คือฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนครับปลาเนื้ออ่อนที่นี่มีตัวใหญ่มากนะครับตัวหนึ่งก็กิโลขึ้นไปนะขายตามน้ำหนักนะครับขีดละหนึ่งร้อยบาทตัวนี้ก็ประมาณโลครึ่งครับยกตัวเลยแล้วกันครับถ้าใครอยากจะกินตัวย่อมๆกว่านี้เขาก็มีนะครับแต่ที่เด็ดคือเป็นน้ำพริกแกงที่ทำเองเลยครับเป็นสูตรของทางร้านแล้วก็พวกแกงกะทิแกงฉู่ฉี่เนี่ยเขาจะใช้เป็นกะทิสดด้วยนะครับแล้วก็ทำแบบโบราณคือเคี่ยวกะทิกับพริกแกงจนแตกมันเลยครับส่วนปลาเนื้ออ่อนเนี่ยก็จะเอาไปทำให้สุกก่อนนะครับเพราะว่าตัวมันจะใหญ่สุกยากหน่อยแล้วก็เอามาเคี่ยวกับน้ำแกงจนมันซึมเข้าเนื้อปลาใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับสำหรับเมนูนี้แต่คุ้มกับการรอคอยครับเพราะว่าเป็นแกงฉู่ฉี่ที่อร่อยมากๆรสชาติเผ็ดกำลังดีแล้วก็น้ำแกงทำได้กลมกล่อมหอมมันกะทิพริกแกงก็ผัดมาจนหอมเลยครับเนื้อปลาก็นุ่มอร่อยตามแบบฉบับของฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนโบราณเมนูต่อมาเป็นกบทอดกระเทียมครับนี่เป็นเมนูประจำตัวเราเลยนะดูน่องกบเขาโอ้โหใหญ่มากอย่างกับน่องไก่เลยนะครับเนี่ยใช้แต่น่องกบล้วนๆนะครับเอามาทอดจนเหลืองกรอบเต็มปากเต็มคำแล้วก็โรยกระเทียมเจียวหอมๆครับจานนี้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองเมนูต่อมาเป็นเก้งผัดเผ็ดนี่ก็พลาดไม่ได้เลยนะเนื้อเก้งนี่คือสุดยอดเลยครับทำผัดเผ็ดผัดชาอร่อยทุกอย่างครับผัดเผ็ดเก้งนี่ก็จะใส่กะทิด้วยนิดนึงครับผัดกับพริกแกงผัดเผ็ดจนหอมฟุ้งเลยแล้วก็ใส่เนื้อเก้งลงไปเคี่ยวด้วยกันจนมันนุ่มครับเนื้อเก้งเนี่ยเป็นเนื้อแดงที่แทบจะไม่มีมันเลยนะแล้วก็ไม่เหนียวเลยไม่มีกลิ่นและก็รสชาติอร่อยมากครับนุ่มกว่าเนื้อวัวด้วยจานนี้ถ้าได้ข้าวร้อนๆจะฟินมากเลยราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเมนูต่อมาเป็นต้มยำพุงไข่ปลาช่อนครับนี่ครับโอ้โหมาครบทั้งพุงและไข่เลยแล้วก็เนื้อตรงท้องปลาช่อนด้วยนะครับบริเวณพุงมันเนี่ยต้มยำนี่ก็เครื่องหนักทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีพริกขั่วนะครับพริกสดตำกันใหม่ๆครกต่อครกหม้อต่อหม้อกันเลยทีเดียวครับก็จะได้ทั้งความแซ่บถึงรสต้มยำแล้วก็หอมด้วยครับแค่ยกมาเสิร์ฟนี่ก็น้ำลายสอแล้วนะครับอยู่ในหม้อไฟร้อนๆสดแล้ววางช้อนไม่ลงเลยหม้อนี้สอง ร้อยห้าสิบ บาทครับเมนูต่อมาเป็นปลารากกล้วยผัดพริกขิงอันนี้อร่อยดีนะครับกินง่ายๆผัดพริกขิงก็จะไม่เผ็ดมากเลยปลารากกล้วยก็ทอดจนกรอบเลยนะครับต่อมาอันนี้จะเป็นของแนะนำของทางร้านเรียกว่าหอยโข่งผัดตะโนดครับไม่เคยกินเลยเหมือนกันเป็นแกงเผ็ดโบราณอย่างหนึ่งของทางราชบุรีนะครับใช้พริกแกงเผ็ดกับกะทิปรุงรสกลมกล่อมรสชาติจะออกเค็มๆแล้วก็หวานนิดๆจากกะทินะครับหอมใบยี่หร่าอันนี้สุดๆเลยครับกินกับข้าวสวยนะเนื้อหอยโข่งมันก็จะหนึบๆเข้ากับน้ำแกงที่สุดเลยหอยโข่งผัดตะโนดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็มีแกงป่าที่พลาดไม่ได้เลยวันนี้ขอเป็นแกงป่าปลาบึกแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรสชาติเผ็ดร้อนถึงเครื่องแกงป่าแล้วก็ปลาบึกชิ้นโตๆเสิร์ฟมาในหม้อไฟแบบนี้นะครับร้อนอยู่ตลอดเวลาแน่นอนแล้วก็จะปิดท้ายด้วยปลาบู่นึ่งซีอิ๊วครับก็จะใช้ปลาบู่เป็นๆจากบ่อเลยนะครับวันนี้เสียดายมีตัวเล็กหน่อยจริงๆจะมีตัวใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับต้องใช้ปลาบู่เป็นเท่านั้นนะครับแล้วก็มานึ่งซีอิ๊วแบบบ้านๆเลยเนื้อปลาบู่หวานๆเลยครับเพราะว่ามันสดครับเป็นเนื้อปลาที่อร่อยมากยิ่งเอามาทำนึ่งซีอิ๊วที่รสชาติกลมกล่อมแบบนี้มันทำให้เสริมความอร่อยของเนื้อปลานะครับปลาบู่นึ่งซีอิ๊วสี่ร้อยบาทครับใครที่อยู่เมืองนนท์มาลองกันได้นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนกับร้านครัวกรกาครับร้านเปิดทุกวัน สิบโมงถึงประมาณสี่ทุ่มใครที่มาไม่ถูกเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ